นี้ค่ะมาแกะนกกันนะคะ ตัดปากก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี้ทำปากค่ะ นี่ปากก็จะอ้าอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ตานกค่ะ ตานก นี่ค่ะ ตานกต้องมีสองข้างนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ ตานกนะคะ ตานก ก็จะได้สองข้างนะคะ ได้ตาได้ปากแล้วนะคะ ปากค่ะ ปากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ คาบเลยนิดนะคะ อ้าว หาอะไรคาบนิดนึงก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นกคาบค่ะ เอานกเสียบปากแก้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้นกประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นกค่ะ สวยไหมคะ เป็นนกเสียบปากแก้วค่ะ เป็นนกคาบมะเขือพวงค่ะ